ไปต่อสงขลาเลยครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ยิงปากแม่ยายเนี่ยนะฮะเพราะคือจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยอยู่กินกันกับผู้หญิงมาเนี่ย10
ค่ะ
กว่าปีแล้วก็มีลูกจนโตแล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขามาตามหาเมียเขาและแม่ยายเนี่ยก็ไล่ให้กลับบ้านเปิดภาพจุดที่เกิดเหตุขึ้นมาหน่อยนะฮะที่สงขลาคุณผู้ชมครับโดยเบื้องต้นนี่คือภาพเหตุการณ์ที่มีการยิงกันเมื่อคืนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณนฤมลก็คือแม่ยายเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะถูกยิงด้วยปืน.38เนี่ยนะฮะทะลุก็คือเข้าที่ปากส่วนคนยิงเป็นลูกเขยครับชื่อว่านายอดิศร ตอนแรกเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพรถคันหนึ่งเนี่ยนะฮะรถคันที่จอดอยู่เนี่ยเป็นรถคันที่ลูกเขยอดิศรขับมาแล้วจะเห็นว่ากระจกหน้าเนี่ยแตกรูโบเพราะว่าญาติของคนเจ็บขว้างหินใส่รถหลังจากนายอดิศรยิงแม่ยายแล้วจะหนีชาวบ้านก็เลยปาหินบอกมึงหยุดเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเอาเมื่อคืนก่อนนะตำรวจบินโดรนหาปรากฏเมื่อคืนนี้ยังไม่เจอตัว
ค่ะ
จนกระทั่งเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะสุดท้ายเขาตัดสินใจมอบตัว ที่สภ.ทุ่งลุงไหนตัดภาพไปดูตอนที่มอบตัวแล้วก็ได้อันนี้คือตอนบินโดรนหลังจากยิงกอกปากแม่ยายและเมื่อไปมอบตัวปรากฏว่าญาติของทางแม่ยายใช่ไหมเห็นบอกจะเข้าไปตบเนี่ยนะฮะ
ค่ะอันนี้เป็นตอนไปมอบตัวที่โรงพักค่ะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่ะพามาชี้จุดที่บ้านที่เกิดเหตุ
นี่ฮะ เปิดเสียงฮะ
ไป เดี๋ยวช่วยก่อนช่วยก่อน มา มาเร็วเร็วเร็วไป มา ไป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  ไป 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 ไม่ได้
ครับนี่คือญาติของแม่ยายนะฮะเขาไม่พอใจคำว่าขอทีคือจะขอตบสักทีเนี่ยนะฮะที่ทางด้านนายอดิศรลูกเขยมายิงคุณนฤมลแม่ยายขณะเดียวกันเนี่ยพยายามจะหลบหนีด้วยล่าสุดวันนี้หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าทีมข่าวช่อง8ของเราเนี่ยไปติดตามเรื่องนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณปราณีนะครับคุณผู้ชมฮะ นี่คือญาติใช่ไหม
นี่คือพี่ชายของผู้บาดเจ็บ
โอ้ยตายแล้วที่บอกขอทีเนี่ยแหละขอทีจะตบเนี่ยนะฮะ
ที่เหมือนแค้นแทนน้องใช่ค่ะ
วันนี้ทางทีมข่าวช่อง8คุณผู้ชมครับเราได้ไปคุยตัดภาพไปที่คุณปราณีก่อนนะฮะคุณปราณีเนี่ยเป็นพี่สาวของคุณนฤมลเล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยคนที่ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้าดูจากตามผังตรงนี้นายอดิศร
ค่ะ
คือคบหากับทางด้านของ คุณสาวนีใช่ไหม
สวรีค่ะ
นี่แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการห่างเหินกันเนี่ยประมาณ2 เดือนมันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมต้องห่างเหิน
คือเหมือนกับว่าทางด้านของแม่เนี่ยเขาอ้างคือ เรื่องราวมันจะไม่เหมือนกันผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่าแม่เนี่ยมีการมาแยกภรรยาเขากลับบ้านเพื่อมาอยู่แล้วเขามีลูก3คนด้วยพอมาอยู่สักพักหนึ่งเขาพยายามจะง้อขอคืนดีทางด้านภรรยาแต่ภรรยาเนี่ยกลายเป็นว่าสุดท้ายแม่ยายบอกเธอไม่ต้องมาแล้วนะฉันหาคนที่จะแต่งงานใหม่กับลูกสาวของฉันแล้วเขาก็เลยโมโหแม่ยายแล้วเก็บความแค้นนี้ไว้วันที่เกิดเหตุเขาบอกว่าจริงๆตั้งใจจะไปยิงตัวเองต่อหน้าแม่ยายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนด้วยความที่แม่ยายไล่เขากลับบ้านเขาก็เลยมีการยิง้แม่ยายค่ะ
อ้าว เอาเหรอ โอ ย ไหนตัดภาพอดูหน้าคนร้ายขึ้นมาคู่ขนานหน่อยแต่วันนี้พอเราไปเจอพี่ของคนเจ็บก็คือพี่ของแม่ยายจริงๆแล้วไม่ได้กีดกันนะฮะพี่ของแม่ยายบอกว่าเคยไปบอกอดิศรเนี่ยคุณผู้ชมฮะให้ยกขันหมากมาสู่ขอให้ถูกต้องตามประเพณีอดิศรก็รับปากตลอดว่าเดี๋ยวจะมาสู่ขอแต่ก็ไม่เคยเห็นยกขันหมากมาจนในที่สุดทางครอบครัวของน้องสาวนีก็เลยคิดว่าน่าจะเลิกกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆคือที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบอกว่าตัวน้องสาวนีเองเนี่ยก็ไม่ได้มีชายอื่นแต่การที่สาวนีพยายามจะตีตัวออกห่างอดิศรเป็นเพราะอดิศรเป็นคนไม่เอาไหนกินเที่ยวติดยาไม่ทำงานเก็บเงินมีลูกลูกป่วยก็ไม่เหลียวแลเมียก็เลยไม่เอาปรากฏว่าเมื่อเมียไม่เอาก็เลยมาตื้อแม่ยายไล่กลับบ้านก็เลยยิงทิ้งมีเสียงคุณปราณีนะฮะลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาคบกันตรงนี้
ว่าคบกันมันไม่ได้คบมันไม่ได้ตั้งงานหรอกมันไปขึ้นปีนลูก ล้านนั่น
อืม
มันไปคือว่ากลายไปข่มขืนเนาะล้านนั่น
อ๋อผู้ชายเนี่ยไปข่มขืน
ใช่ใช่
ไปขืนใจ
คนขึ้นใจตั้งเหล็กโนเลยถึงกันแล้งกันว่าก็ได้กันแล้ว เขาแล้งว่าเขายีหมักคออะไรเป็นนั่นเลยนั่นเลยนะ
อืม แล้ว
เดี๋ยวลอกเดี๋ยวลอก
อา
พ่อแม่ผมมาขอเดี๋ยวผมไปทำงานได้ผมมาขอเดี๋ยวไม่ไปให้ไปไม่มาขอสักที
อา ก็ไม่มาขอสักทีแล้วพฤติกรรมผู้ชายเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ย ด่าพ่อแม่มันมุมันมา
พ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยนะ
ใช่ด่าเสียง่ายเป็น
เขาด่า
นั่นยาก็ไม่ขอให้เบี้ยเมียเดี๋ยวให้ปล่อยลูกอดเลยเป็นนั่นเลย
อืม
ถึงเวลาอดถึงลูกสาวก็โทรมาแม่ก็ว่าให้ตั้งแม่โอนเบี้ยไปให้ได้ลูกกินว่าลูกไม่มีอะไรกินเลย
อืม
ถึงก็ลูกบอกตักผักลูกสาวน้องสาวนี่แหละทำงานได้แต่ได้ก็ซื้อของไป
คุณผู้ชมครับถ้าได้ฟังจากพี่สาวคนเจ็บน่าตกใจตรงที่อดิศรนะฮะข่มขืนเมีย
ใช่
เพราะฉะนั้นญาติก็อุตส่าห์ให้อภัยแล้วเมื่อข่มขืนผู้หญิงอยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้าแต่ไม่ทำงานทำการล่าสุดมีเสียงอดิศรเมื่อคืนเดี๋ยวขอลองฟังดูหน่อยนะฮะเขาบอกว่าแม่ยายไล่เขาออกจากบ้านเขาก็เลยยิงแม่ยายเข้าที่ปาก
เพราะว่าผมทำไปแล้ว คือว่าถ้าว่ามามอบตัวที่โรงพักหาดใหญ่ผมกลัวพอพี่น้องเขาเป็นตำรวจอยู่ผมกลัวเส้นซ้ายกลัวไม่ได้รับความปลอดภัย คือผมทำไปเลยแกผมอารมณ์เกี่ยวบูถึงพ่อคิดได้ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยผมเสียใจในสิ่งที่เกิดแต่ว่าคือว่าผมทำแล้วผมก็ต้องยอมรับผิดผมก็เลยขึ้นรถ ไปสพทุ่งลุงเพื่อเอาความปลอดภัยก่อนกันเลยคือผมก็ยอมไปมอบตัวผมไม่มีคิดอีนี้เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็อ้างบอกว่าไม่ได้คิดจะหนีเนี่ยนะฮะสุดท้ายพอตั้งหลักได้ก็เลยไปมอบตัวแล้วก็กลัวว่าญาติของเมียจะทำร้ายล่าสุดวงจรปิดก่อนจะจบข่าวนี้
ค่ะ วงจรปิดค่ะก็จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดหลังจากที่เกิดเหตุนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นวินาทีที่ทางด้านของผู้ก่อเหตุยิงแม่ยายไปจนกระทั่งบาดเจ็บนะคะหลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยพยายามที่จะวิ่งหนีค่ะแล้วก็มีเสียงพ่อตาพยายามตะโกนแล้วก็วิ่งไล่เนี่ยค่ะ
โอ
วิ่งหนี้
ยตายแล้ว
พ่อตาพยายามที่จะวิ่งไล่จับเพราะว่าตอนนั้นชาวบ้านช่วยกันจับด้วยแต่ปรากฏวิ่งตามไม่ทันค่ะ
นี่ เพราะจริงมันทิ้งรถเลยใช่ป่ะเพราะมันขับรถมามันทิ้งรถเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเขาปาหินใส่รถมันเนี่ยนะฮะ
ใช่เพราะว่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยวิ่งหนีเท้าเปล่าและสุดท้ายก็เลยไปมอบตัวในที่สุดนี่ฮะ โอ้มีอีกไหม
แล้วก็จะมีภาพอีกมุมหนึ่งที่เขามีการวิ่งหนีเข้าไปในป่าแถวๆนั้นจนกระทั่งออกมามอบตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
อ่ะประมาณนี้จบครับคุณผู้ชมฮะ